สามห้าเก้าสิบสิบเอ็ด
สามค่ะ เอาดีๆเด้อเพิ่งเลือกว่าดิ เก้าค่ะ
ฮะ
เก้า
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 ต้องช่วยตัวเองมากๆเลยเพลงหมายเลขเก้าแต่ว่าทางนี้เลือกเพลงโหดมากหมายเลขเก้าได้ผลผลงานเพลงคิดฮอด บอดี้สแลมไม่ยนั่ง เอา
อีนางขออีนางเป็นผู้หญิง
เอาอีนางมาเป็นผู้หญิงตามคำเรียกร้องเออ
นางมึงเป็นผู้หญิง
เอาละ โอ้ยอย่าฝ่าอะไรครับท่านเปิดเนื้ออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว
คนมันจะแพ้เนาะก็เลยโวยวายนิดนึงอ่ะ
เออ เอออ่ะคุณเอมอนครับมีอะไรอยากบอกบอกฝากบอกทีมพระเอกไหมครับ
อ่าอุ้ยมากันตั้งเยอะคุณภาพแค่นี้เองเหรอคะ
ขอขานครับ
เออ
น้ำมันแหง
เออเอา มา
อ่ะจวดเลยครับอาจารย์
ไปอาจารย์พร้อมจวดเฮ้ย
คล้ายจันทร์จะเจียบ จัน จะที่อับแสงและดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงนึกจะฟัง นึงกับใครคนนั้นไม่ยังจะ
อ้ออ้อ
หายใจ
โยโย
เดิมที่ใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าถึง มันจะแปลงผัน
แม่มึง
ไม่มีอีกฝันฟ้ากลามงามดอกสวยไม้งามไม่เงินขาดความรักในกำลัง หัวใจเป็นจังใดละนอความหังเป็นจังใดละนอความหังที่เคยหอมเคยกอดคิดหอดหนาวน้ำหัวใจสัญญาไว้เสียมามันมาหมายกันละปานกี่ป่าจะเรียนใดแต่นอให้ก็รอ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 ้พี่ก็รอรอแล้วรอเรา
โอเค รอบนี้ให้เสมออ้าวไม่ได รอบนี้ขอตัวแทนเอาผู้ชายดีกว่ารอบ